ไก่ป๊อบ ถ้าใครบอกว่าชอบแบบโอ้โหแป้งแบบเกล็ดเยอะๆก็ทำไปอีกกลับไปอีกรอบนึงทอดไปก่อนพี่พยายามให้มันหมดฟอง ถ้ามันยังมีฟองอยู่แปลว่าข้างในมันยังมีน้ำอยู่วางไว้ไม่นานมันจะหายกรอบ ไก่ป๊อบใช้อกไก่พี่วันนี้ใช้อกไก่พี่จะใช้สะโพกก็ได้ถ้าอยากได้แบบนุ่มๆไม่หนึบแต่ว่าส่วนใหญ่พวกไก่ป๊อบเขาจะใช้อกไก่แล้วเขาก็จะไม่ค่อยติดหนังกันด้วยนะเขาจะใช้พวกที่เรียกว่าสันในอ่ะพี่ไม่มีหนังหั่นให้เป็นสี่เหลี่ยมลูกเต๋าพี่
Okay.
ส่วนใหญ่ไก่ป๊อบจะไม่ใช้หนังกันแต่ว่าผมก็จะเอาหนังไว้นะเสียดายทีนี้หนังเนี่ยเวลาพี่จะทำหนังไก่เนี่ยพี่ต้องเอามันมันออกไก่แบบผู้พันก็วิธีทำเหมือนกันแต่ว่าเราไม่มีสูตรหมักแบบเขาเราก็จะทำสูตรแบบบ้านๆของเรานี่แหละอันดับแรกเราแบ่งไก่ก่อน อย่าไปหั่นใหญ่มากนะพี่นะเดี๋ยวชุบแป้งแล้วมันใหญ่เดี๋ยวเราหมักไก่ให้มันมีรสชาติเครื่องปรุงก่อนง่ายๆครับพี่เกลือพริกไทยผมจะใส่ไม่เยอะนะเพราะเดี๋ยวเผื่อพี่ต้ากิน
Okay.
คลุกเคล้าให้เข้ากันแค่นี้เลยพี่ไม่ต้องอะไรแล้วพอพักไก่ไว้ก่อนจะทำแป้งเตรียมน้ำมันทอดก่อนครับเดี๋ยวพี่ เปิดไฟไว้เลย อันนึงจะเป็นแป้งเปียกอันนึงจะเป็นแป้งแห้งง่ายๆวันนี้ผมใช้ UM Fuji พี่จะใช้โกกิก็ได้อัตราส่วนก็คือน้ำกับแป้งพอๆกันนี่แหละให้มันหนืดๆไม่ต้องเหลว ผสมน้ำเล็กน้อย อัตราส่วน1 ต่อ 1นะไม่เหลวถามว่ารู้ได้ไงผสมเท่าไหร่แล้วพอ <coughs> เอาไก่ไปชุบแล้วมันติดนะครับ แต่ว่าพี่ต้องตีแป้งให้มันหายหมดเป็นเม็ด วิธีนะ แห้งก่อน1รอบ แล้วก็มาน้ำหนึ่ง หย่อนไว้ก่อนหลายๆอัน เอากลับมาแห้งอีก แบบนี้ ถ้าใครบอกว่าชอบแบบโอ้โหแป้งแบบเกล็ดเยอะๆก็ทำไปอีกกลับไปอีกรอบนึงไอ้รอบ2รอบ3เนี่ยพี่ไม่ต้องเน้นแต่รอบแรกต้องทั่ว รอบ2รอบ3นี่เอาให้เกิดเกล็ดพอ ไฟกลางๆครับน้ำมันร้อนแล้วนำลงไปทอดเลยอย่าใช้ไฟแรงมากนะไม่งั้นแป้งไหม้ไก่ไม่สุกนะเพราะว่าเวลาเราทำแบบนี้ อย่าลืมว่าแป้งมันหนาครับพี่แป้งมันหนาใช่ไหมมีโอกาสที่ไก่ข้างในมันจะดิบเยอะเพราะฉะนั้นอย่าใช้ไฟแรงเด็ดขาดที่มีฟองไม่ต้องตกใจนะครับพี่น้ำมันผมมีผสมน้ำมันมะพร้าวอยู่
Okay.
กรอบมากพี่ฟังเสียงเลย ทอดไปก่อนพี่พยายามให้มันหมดฟอง ถ้ามันยังมีฟองอยู่แปลว่าข้างในมันยังมีน้ำอยู่วางไว้ไม่นานมันจะหายกรอบสีสวยๆแล้วเอาขึ้นแล้ว อย่าผสมไข่ถ้าผสมไข่ไม่กรอบบอกเลยไก่ป๊อบ